หนองลืม เป็นเพียงอาคารไม้ชั้นเดียว มีรั้วไม้เตี้ยๆ และป้ายสีหลุดร่อนที่เขียนด้วยมือว่า สถานีตำรวจภูธรตำบลหนองลืม ไม่มีใครมาต้อนรับ ไม่มีเสียงพูดคุยหรือแม้แต่เสียงโทรศัพท์ ภายในมีโต๊ะเวรเปล่าๆ พัดลมตั้งพื้นหมุนช้าๆเหมือนหายใจรวยริน หมวดพัดหยิบแฟ้มเวรขึ้นดูอย่างเชื่องช้า ก่อนจะหยุดที่รายงานฉบับหนึ่ง เด็กหญิงวัย 13 หายตัวไปหลังเดินผ่านปลักตาย เขาอ่านประโยคสั้นๆนั้นซ้ำสองสามรอบ หัวคิ้วขมวดโดยไม่รู้ตัว คำว่าปลักตายทำให้เขารู้สึกบางอย่างในอก ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความแปลกแยก มันเหมือนชื่อที่ไม่ควรถูกใช้เรียกสถานที่จริงๆ ได้อย่างหน้าตาเฉย เขาคว้ากุญแจบ้านพักซึ่งแขวนไว้กับไม้แขวนสนิมเขรอะ แล้วมุ่งหน้าไปยังบ้านพักที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพักนัก บ้านพักเล็กๆ ถูกปลูกอยู่ริมบึงโคลนแห่งหนึ่ง มีสะพานไม้ทาดผ่านน้ำไปยังแนวป่าไผ่ หมวดพัดก้าวเท้าขึ้นบันไดอย่างเงียบๆ เขาไม่คาดหวังอะไรกับที่นี่อยู่แล้ว การถูกย้ายมาประจำที่ห่างไกลเช่นนี้ก็เหมือนการเนรเทศกลายๆ หลังเหตุ